ก็ เราขึ้นมาใกล้ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปขึ้นเขาทะลุมิติที่อำเภอจอมบึงกันนะครับ
มันอยู่ข้างหลังอะ วิ่ง มันต้องวิ่งเข้าไอ้นี่ไปอะไอ
เรารวมตัวกันที่ปั๊มน้ำมันปตท.จอมบึงนะครับ วิ่งผ่านตลาดอมยิ้มมานะครับ วิ่งยาวมาเลยครับ ตามแผนที่ข้างต้นเลยนะครับ ใกล้ถึงทางเข้าแกรนด์แคนยอนแล้วนะครับ แต่เราไม่เข้านะครับ เราจะวิ่งอ้อมไปเข้าอีกทางหนึ่งนะครับ เราจะเข้ากันทางด้านโรงโม่นะครับ วิ่งผ่านถนนลูกรังมานะครับ ชมบรรยากาศนะครับ มีไร่อ้อยแล้วก็มีวิวภูเขาสวยๆนะครับ เมื่อเราขับเข้ามาได้สักพักหนึ่งนะครับ เราจะเจอสามแยกนะครับ เราเลี้ยวขวาเข้ามาเลยนะครับ เข้าไปประมาณสัก 200 เมตรนะครับ ก็จะเจอทางขึ้นนะครับ
นี่ถึงแล้วนะครับ ก็ อยู่ทางขึ้น เขาทะลุมิตินะครับ เราก็เข้ามาจากทางโรงโม่ฝั่งนู้นนะครับ ไม่ได้เข้าจากทางแกรนด์แคนยอนนะครับ นี่เขาจะมีป้ายบอกอยู่นะครับ สภาพเส้นทางก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ เราก็ เดินขึ้นไปนะครับ เรื่อยๆ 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 ก็จะเป็น แบบนี้นะครับ นี่ ผ่านดงไผ่ ขึ้นไป นะครับ อาจจะลำบากนิดนึง การมาก็ แนะนำว่า รองเท้าผ้าใบเท่านั้นนะครับ นี่ หินก้อนใบเอฟ นี่ครับ นี่นะครับ ก็เห็นว่าข้างล่างก็จะชันมากเลยนะครับ เดินขึ้นมาแล้ว ความสูงก็เท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวขึ้นไป วัดกันนะครับ นี่ ก็ จะมีดอกไม้ป่าด้วยระหว่างทาง นี่นะครับไม่ดีเลย ก็เอามากินแล้วก็ต้องเอากลับไปทิ้งด้วยนะครับ นี่ก็จะมีเชือกผูกอยู่ ให้เราไต่เชือกขึ้นไปนะครับ ให้เราไต่เชือกขึ้นไป นี่ เดี๋ยวเรา ไต่เชือกขึ้นก่อนนะครับล้อฟรีแล้วครับ นี่นะครับ ทางข้างหน้าเราก็จะเป็นแบบนี้ ชันไปเรื่อยเลย ขึ้นต้องระวังนะครับ ขึ้นไม่ดีมีล้อฟรี ก็แนะนำว่าให้พกน้ำดื่มมาด้วยนะครับ นี่มีจุดจะงอยให้หยุดพักก่อน
อีกนิดนึงเราก็จะใกล้ถึงยอดเขากันแล้วนะครับ เพื่อนๆขึ้นไปรอข้างบนกันหมดแล้วครับ และแล้วเราก็ขึ้นมาถึงยอดเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาเดินประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาทีนะครับ
ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปให้สุดเลยดีกว่าข้างบนมีอะไรบ้าง ข้างบนนี้ก็จะมีขี้ค้างคาวนะครับ นี่มีพระพุทธรูปตั้งอยู่นะครับ อันนี้ก็จะมี พระองค์ ปีนขึ้นไปถ้ำด้านบนได้ นี่นะครับ มีคนมาก่อไฟด้วย อ๋อ ขึ้นไปถ้ำด้านบนได้นะครับ ไม่ต้องอ้อมขึ้นทางฝั่งนู้น จอยมีพระองค์ปีนให้ขึ้นด้วย หลังคาข้างบนอะ มี ไม้ไผ่ลำเดียวอะ ให้ปีนขึ้นอะ นี่นะครับ
ถ้าเป็นช่วงเย็นมุมนี้จะสวยมากเลยนะครับ จะมีแสงพระอาทิตย์ส่องผ่านมานะครับ
นี่นะครับ ลงกันแล้วนะครับ เดี๋ยวไปอ่างเก็บน้ำท่าเคยกันต่อนะครับ นี่เราก็ลงกันแล้วนะครับ ไปแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวไปอ่างเก็บน้ำท่าเคยกันต่อนะครับ
พวกก็นำลงกันไปแล้วนะครับ ส่วนเราก็ช้าอยู่ข้างหลังเหมือนตามเคยนะครับ ตอนขึ้นเราก็ขึ้นที่หลังนะครับ ตอนลงเราก็ลงที่หลังนะครับ
ไม่ไกล
นี่นะครับ นี่เราก็ลงแล้วนะครับ เวลาลงเขานะครับ ก็ ให้สำหรับ ผู้ที่ ไม่ค่อยชินนะครับ หรือว่ากลัวนะครับ ก็ ให้เอามือจับเชือกนะครับ แล้วก็ เอาหลังลงนะครับ แล้วจับไว้แล้วก็หันไปมองข้างหลังนะครับ แล้วก็เอาหลังลงนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ ก็ เอามือโหนเชือกไว้นะครับ อย่างนี้ แล้วก็เอาหลังลง จะปลอดภัยกว่านะครับ ปลอดภัยกว่า เอาหน้าลงนะครับ นี่ เอาหลังลงอย่างนี้นะครับ จะปลอดภัยกว่าเอาหน้าลงนะครับ นี่ นี่นะครับ เราก็จะลงมาแล้วนะครับ นี่ นี่นะครับ เดี๋ยวลงไปชมข้างล่างครับ มือเดียวไม่ถนัด
ทริปขึ้นเขาทะลุมิติก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อคอยดูกัน